เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูออกเกมแล้ว โอเค เรามาเริ่มเล่นกันใหม่โอ้ยไฟล์แม่งจะเต็มเลยนักหนาวะเนี่ย เกลียดจริงๆเลยไฟล์ โทรศัพท์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนั้นมันมาอันนั้นมันมาเมื่อไหร่วะ นี่ไงกลายเป็นมังกรหนีก่อน ตายเอือ มันเก่งนะ เออ ไม่แน่เราจะมีสิทธิ์แพ้ก็ได้ นี่เราต้องออกของที่มันดูดีและ perfect แล้วก็หล่อเหลาเอาแกแล้วก็เอาเรื่อง เรื่องไฟล์น่าจะเต็มแน่นอนเลย ไม่อยากให้ไฟล์เต็มเลยนะครับผม นะครับ นะครับ อ้าว เอาไปเสิร์ชจุดเอาเชื่อจุด เอาเชื่อจุด เอาเชื่อจุด เอาเชื่อ จุด นี่กูโหลดอะไรเยอะไปเปล่า กลายเป็นมังกรแล้วก็ตาย กลายเป็นมังกรแล้วก็ตายแล้วก็ อุ๊ย <laughs> เอาตับ คือเตี๋ยไปหมดเลยอ่ะ เผยเร็วนะ ท่านผู้ชมดูครับ นี่ก็เอ้ยมัน นั้นมันจะมา เออเปลี่ยนร่างเป็นมังกรแล้วชิ่ง เธอ สกิป ไปตอนที่จบ ซึ่งไม่แน่ กูจะแพ้ก็ได้ จะไปรู้อ่ะ จริงบ้า ตึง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  เฮ้ย ทีมเมื่อกี้กูเห็น มันอยู่ทางนี้มันอยู่ทางนี้ ทีมถ้ากูรู้ ถ้ากูรู้ ถ้ากูรู้มันอยู่ข้างบน ที่รู้เท่าที่รู้ เอากลับมาอีกทีกูตายแล้วมาตีป้อมกันแล้ว ตายตายตายเออตาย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 คลิปนี้ก็จบแล้ว ทำไมคลิปนี้จบไวจังโอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วคลิปนี้ไม่โคตรช้าเลย